Start Stream นี่ไงเริ่มแล้วมาดิ มาดิ มาดิ มาดิใช่ปะวะว่าได้ยังวะเดี๋ยวเข้าไปเช็คแล้ว เฮ้ย ว่า ไม่เจอกันนานเกิน มาอย่า ตอนนี้
อะไรไอ้เหี้ย เฉยเลย
เหรอ เอ้ยเอ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ เฮ้ยไอจูมันได้แล้วเพื่อน จู
เออรู้แล้วไอ้สัส
เฮ้ย เชี่ยอย่างเจ๋งอะไอจู เดี๋ยวกูไปทำที่หลอดโดเนทดีกว่า อ่ะเฟี้ยวเลย ไม่เจอกันนาน พบกันไหมเรา สวัสดีครับสวัสดีครับคนดูครับสวัสดีครับสองคน
ใช่วะไอ้เหี้ยช่องมึงชื่ออะไร
ไม่เอา เอ้ยกูอาย จูไม่เอาเพื่อน
แต่มันได้ยินเสียงกูนะเว้ย
ถ้าเกิดดังแล้ว ฮะ
มันได้ยินเสียง
เออไม่ใช่มันได้ยินเสียงมึงใช่
เออเอาชื่อมาดิเดี๋ยวไปดู
ไม่เอาเดี๋ยวมึงไปบอกคนอื่นด้วยไอ้เหี้ยกูอาย
ไม่บอกกูจะบอกทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่เอา
เฮ้ยไอเลิฟ TikTok
YouTube ดิ I love YouTube กูกลัวเดี๋ยวมึงไปบอกไอ้พวกฟิลกูอาย
เออไม่บอก
ถ้าก็บอกกูตัดเลยนะเว้ย แบบ
เออผมรู้ผมไม่บอก
มันโคตรอายเลยวะงั้นมึงเขียนใน YouTube ดิ เขียนนะเขียนตามที่กูบอกนะ พร้อมยัง
อะไร
เขียนว่า RPR
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
โอเคเพื่อน สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหนอะ ไหนอะ
เขินนี่เหี้ยจูแป๊บนึงขอดูก่อนมันมีคลิปบางคลิปที่กูไม่อยากให้เห็นนะ เขียนนะ
ไหนอะ
เขียน
เออ
เฮ้ยขอเวลาแป๊บนึงขอเวลาแป๊บนึง กูขอไปปิดคลิปก่อน ปิดคลิปบางคลิปก่อน แล้วกูปิดบางคลิปไว้เดี๋ยวกูให้ดู เป็นคนดู3 คนอะ คอมเมนต์ไม่มีสักคนไอ้สลัด YouTube Studio เกิดจริงไอ้เหี้ยพูดตรงนะ นานๆที่ได้ทำนะเนี่ย ไอโจ
ไหน
ไม่มึงแป๊บนึงแป๊บนึง มึงรู้ว่าแต่ก่อนกูเป็นยูทูบเบอร์นะเว้ย
เออชื่ออะไรล่ะ
กูขอเวลาแป๊บนึงขอปิดบางคลิปก่อนกูไม่อยากให้มึงเห็นกูอาย เฮ้ยแต่ถ้าเกิดมึงไปบอกไอ้พวกฟิลนะ
เฮ้ยมึงอย่าพูดอะไรลง YouTube เยอะดิ
เออไอ้เหี้ยเขาไม่รู้หรอก
เออไม่ดีหรอกไอ้เหี้ยเชื่อกู
ไปเขียนว่า RPR
อืม
เขียนว่า RPR เขียนยัง จู
RPR
แล้วก็ HE HE เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับหนึ่งคนสวัสดีครับคนดู มีเขาสวัสดีกูเห็นยัง ไอจูเห็นยัง
S E S E เหรอ
เออ HE HE อ่ะ สวัสดีครับคนดูครับ ทักทาย
RPR S E S E
ใช่ HE HE สวัสดีครับ เจอไหม ไอจู
ยัง
เพื่อนเจอเปล่า
เดี๋ยวละ เล่นเกมกับบังจู
<laughs> มึงเข้าไปดูที่ช่องดิ
เล่นเกมกับบังจู
บางจู บางจู แต่ก่อนกูถ่ายคลิปนะแต่ก่อนกูชอบถ่ายคลิป
ไหนโดเดทมันยังไม่เห็นเลยครับ
ก็ตอนนี้ผมยังไม่ทำผมบอกว่าผมลองของเฉยๆผมเดี๋ยวผมทำตอนเย็นนี้ มึงจะเอาไงกับผมอะ
เอ้ย มาเดือดลง YouTube เลยอ่ะเกินไปเปล่า
เฮ้ย กูเดือดอยู่แล้วจะโดนแบนปะวะ มันโดนปะ ถ้าเดือดลงอะไรเงี้ย เปิดเซ
โดนดิ รออะไรอ่ะ
ตเดือดอะไรเงี้ย ผมงอมเลยถ้าโดน มัมมี่ น่าจะลองจอ
Easy Obby
เฮ้ย ไอจูมึงดูดิกูกดล็อกชิปล็อกไม่ได้เว้ยออนแล้วเว้ยดูดิ มันชิปล็อกไม่ได้ เป็นไรไม่รู้ เฮ้ย มาดิมาดิ ใครสู้อ่ะใครสู้อ่ะกูบอกให้นะใครสู้อ่ะ
ปะ เอ็มอาร์มทูทูทรี เธอร้องเพลงไม่ได้ว่ะ
ใครสู้อ่ะจังหวะนี้ไม่มีใครสู้หรอก
Up fire up high up โอ้ยร้องไม่ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเวลาเหงาๆกูก็นั่ง stream อ่ะอย่างนั้นมันก็มีอะไรทำนะเว้ย
ए तेरो फोनमा कति भरेको छस्?
อ้าว
โอ้ย easy obby กูยังตายอ่ะไอ้สัส เฮ้ย ภาพชัดจ้ะ ภาพชัดอยู่นะเว้ย
ชัด
พี่ถือว่าอย่างนั้นก็ stream ไอ้สัส
เฮ้ย ไอ้ยิม
ว่า
ลิเวอร์พูลเขามาเสนอค่าตัวกูอะ
ใช่อ่ะมึงก็เข้าดิ
เออ 129,000
โจมึงอันนั้นได้นะเว้ยมึงปรับราคาให้ตัวเองแพงกว่าแพงให้สโมสรจ่ายแพงได้นะเว้ยมึงจะอยู่บาร์เซโลนาต่อก็ได้
เอ้ยหนึ่ง ปรับไงอะ
เออเดี๋ยวสอน เปิดดิ
เขาต้อง
มึงก็เปิดตรงที่ย้ายทีมอ่ะสามารถที่เราสามารถย้ายทีมได้แล้วมึงก็กด Y ใช่กด Y เพื่อที่จะเลือกเพื่อที่จะเพิ่มราคาให้ตัวเองแล้วมึงก็ทำตามที่เขาบอก ยิงประตูให้เยอะแล้ว มันจะเสนออะไรมึงก็ทำตามค่าตัวมึงก็จะแพง ฮะ
खान। पैसा कमाउने काम गर्छ त्यसो।
อืม อ๋ออ๋อ
यस्तो एप्पल खान हुन्छ।
อ๋อนี่ไง I think I like you better. Think I like you better.
อันนี้คือสูตรนะครับผมสูตร เดี๋ยว สูตรนี้แม่งยังใช้ได้อยู่
Think I like you better. โอ้โหร้องไม่ได้เลย <laughs> ร้องไม่ได้
ทำไมวะ ร้องอะไรไว้โจ
คุณอยากมีลิขสิทธิ์ติดตัวปะล่ะ
ไม่อยาก
มานั่นแหละ
ไว้ก่อนเลยลิขสิทธิ์ตอนนั้นกูโดนอะไอ้เหี้ย คนดูเท่าไหร่วะ 100,000อะไอ้เหี้ยติดลิขสิทธิ์กูต้องลบคลิปอะเว้ย
เท่าไหร่
เสียดายจัด ไม่ใช่ดิคนดูประมาณ 1,000 กว่าคนอะ
I like you better.
1,400 1,500แล้วกูก็สอนโปรอีกไอ้เหี้ยโดนแบนเว้ย
เฮ้ย บ้า มันทรยศว่ะ ยิ้ม ยิ้มมันทรยศอ่ะ
ใคร ใครวะ
เบสอ่ะมันย้ายจากบาร์ซ่าไปมาดริด
อุ้ย
ทรยศ เฮีย
มึงเจอมาดริดมึงก็สไลด์ใส่มันดิ
เฮียทรยศกู เหมือนฟิโก้เลยว่ะ
ฟิโก้โดนเหยียดโดนด่า แม่งเห็นเงินไงเห็นเงินแล้วไป
ตามจริงอ่ะ มันไม่ผิดอะไรหรอกถ้ามันไม่ได้ถ้ามันถูกกันอะแต่อันนี้มันไม่ถูกไงแล้วมันก็ย้ายไปอ่ะ
รออะไรอะ เอลกาซิโก้นะเว้ยเฮียระดับเอลกาซิโก้
I think I like you better. I think I like you better. Across the เรือเล็กเฮ้ย ได้ ทำไม่ดีหรอกจ้ะ
ซิบดีบดีดอบดอบเย่เย่ เฮ้ยถ้าผมทำลิงก์ donate มานี่คุณ donate ผมปะเนี่ย ทำ
<laughs>
บาทเดียวพอใช่ donate อะ
เฮ้ย ระวังนะ
ระวังเลย
ระวังมันมาเรื่อยอะ
ไม่มันกูยังไม่ได้ดังเว้ยเฮีย ใจเย็นดิ เฮ้ยถ้ามันไม่ถ้าเจอพวกถ้าสมมติอยู่ๆฟีดอะเจอเด็กเรียนอะไอ้ชิบหายเลยทีเนี้ย เฮ้ยสวัสดีครับคนดูครับสวัสดีครับคนหนึ่งใครมาก็ไม่รู้ สวัสดีนะ คนดูเพิ่มสวัสดีครับผมสวัสดีครับ จึบจึบเอฟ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 เอ้ยโคตรโหดเลยสัส ฮัลโหล เฮ้ยใครไม่ฮัลโหลกูวะ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ สวัสดีครับไอจู
อ่ะ
มีคนฮัลโหลกูด้วย เฮ้ย ฝรั่งมาไงนะ
ใครวะ
ไม่รู้ชื่อไทยแต่ฝรั่ง คนคอมเมนต์คนที่สอง แม่งฮัลโหลคำเดียวหายเลยเฮ้ย
มึงก็ไปว่าเขาเดือดนะไอ้เหี้ย
ติดตามได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์สดอีก เล่นอะไรครับ เล่น Roblox ครับ พี่เห็นผมเล่นอะไรอ่ะ เล่นได้นะพี่เล่นกับผมได้นะครับ มีเกมอะไรแนะนำบอกผมได้นะผมเล่น เพิ่งกลับมา stream
เฮ้ย
เพราะว่า
กี่ปีอะ
ประมาณ 4-5 ปีครับ ด้วยความที่ผมขี้เกียจครับ แต่ก่อนผมเด็กผม stream บ่อยแต่โตแล้วไม่ค่อยมีเวลา
เฮ้ยโดนปะเนี่ย เกือบ
พูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาลิงก์ donate มา donate ด้วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยสุดเดือดสุดเดือด โดละ5 บาทครับไม่เยอะไม่น้อยไม่มากเกินไป
บังคับจัดเลยอะ
แต่มึงต้องโดกูคนแรก
เอ้ย
เฮ้ย ไม่มีตังค์ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูโอนให้แต่มึงโดมา
จะขนาดนั้นเลยเหรอ
สามารถ เอาผมไป
I think I like you better
สามารถเอาผมไปโปรโมทใน TikTok ได้นะครับ เฮ้ย <laughs> ให้คนดูเยอะๆจะได้เป็นคนดังจะได้
จบไลฟ์ลิขสิทธิ์เด้งไอ้เหี้ยเชื่อ
ทำไมวะ ทำไม
แม่งไลฟ์อย่างเงี้ยไอ้สัส
เดี๋ยวสิ อะไรนะ
ไม่ เราจะแอปพลิเคชันเลย
ทำไม
เซ็ตเดือดเซ็ตเดือดเอาง่ายๆนะเซ็ตเดือด
สวัสดีครับคนดูเว้ยเพิ่มไป3 คนแล้วเว้ยมาดิมาดิจูมาดิ ของจริงเขามาแล้ว คนดู3 คนแล้ว ยังไงอะเสือเดือดปะล่ะ ขอแล้วออกเกมนี้นะขอได้ไปเล่นเกมยิงปืนเยอะ เสือเดือดหน่อยดีกว่าเสือเดือดนะ เกมยิงปืนกูอยู่ไหนวะ โอ้ดูครับ คนดูเข้ามาแล้วกดใจนะครับ ดูเข้ามาแล้วกดใจได้นะครับกดใจกดคอมเมนต์กดแชร์ แล้วกด subscribe ด้วยครับ
<chuckles>
เฮ้ย
บังคับทำหมดเลยนี่หว่า
ถ้าเกิดกด subscribe ก็จะเจอผมในพรุ่งนี้แต่ถ้าไม่กดผมก็ไม่มาแล้วขี้เกียจ stream แล้ว ถ้าวันนี้
เชี่ยไม่เข้าโว้
ถ้าวันนี้ผู้ติดตามผมไม่ถึงล้านหนึ่ง
ย
ผมจะ เลิก stream วันนี้ผู้ติดตาม
เอาฟาวเฉยโอ
วันนี้ผู้ติดตามผมต้องถึงล้านหนึ่งนะครับ
้
ทุกคน ขอเนี่ยบังคับนะครับถ้า
พูดเรื่อยเลยนี่หว่า พูดแบบว่า
คือแบบว่ายังไงอ่ะสัตว์ตาย
เรื่อยเรื่อยเอาเรื่อยอะเอาอย่างนี้ดีกว่า
เอาเลยอะไรมึงอะไรเอาเลยอะไร อะไรอะไร
เฮ้ย อีทีนี้ไม่เป่าฟาวล์ จาน อาจะ
จบเลย Hello Hello เสร็จหายเลย
ใช่เหรอ
รออะไรอะ Hello เสร็จเราก็ถามกูว่าเล่นเกมอะไรแล้วก็หายไปเลย คุย คุยออกคุยออก เศร้าเลยเศร้าเลยเจ๋งเงี้ยเศร้าเลย ร้องไห้อุ้งแงะอุ้งแงะอะไรเงี้ยไม่เยอะ เฮ้ยเขาขำเฮ้ยเขาดูกูอยู่เขาดูกูอยู่เขายังไม่ไปไหนจู เขาขำเขาขำ เฮ้ยคนดู3 คนแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ชื่อนี้มันโป๊ป่ะวะเนี่ยมันแอบเองเนี่ย
ยิ้ม
ว่า ว่า
รู้ป่าฉันจะติดไข่
ฮะ
รู้ป่าฉันจะติดไข่
พูดใหม่ดิ
รู้ป่าว่าฉันจะติดกับใคร
คือใคร
กู
อ๋อเชี่ยมึงเนี่ยนะ
เออ
อะไรมึงไม่พูด
เออเออไป
ไอ้เหี้ย แต่คนดูตอนนี้3 คนแล้วเว้ย
มันแพ้มันแพ้กำลังใจ
กูกับมึงแล้วก็อีกคนใครก็ไม่รู้ อาจจะเป็นบอทก็ได้อะ
มึงอะมา
เว้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตาย งัดหัวหนึ่งทีล่วงไปดี โหไม่ให้กูเม็ดเดียวเลย เดี๋ยวกูให้กำลังใจตัวเองแป๊บ ติดตามผมด้วยนะครับติดตามผมด้วยนะครับ เฮ้ยติดตามแล้วครับพี่โอเคครับรู้เรื่องครับผม คอมเมนต์เองเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยขอบคุณครับสู้ๆครับขอบคุณครับ เอา
ยิ้ม
ว่า
คือกู
ว่า
คือกูแช่โมจิไว้ในตู้เย็นนะแช่ในช่องฟรีซ
เออแล้วไงต่อ อะไรนะแช่อะไรนะ
โคตรแข็งเนี่ย โมจิ
อ๋อ กินได้ป่ะแต่ว่ากินไม่ได้แล้ว
มันแค่แบบข้างนอกมันไม่ได้นุ่มอย่างไรแบบ
อ๋อ
หนึบๆอะ ที่ใช้ได้อยู่นะ
โอ้
อร่อย กูชอบ
รู้เรื่อง
อืม มันการเป็นตัวหลักมันยากนะ
เฮ้ยไอเชี่ยนี่แม่งยิงผิดปกติใช่ไหมอะไรนะไอจู
ทำไมการเป็นตัวหลักมันยากจัง
มันง่ายเว้ยคือมึงต้องกดซ้อมก่อนลงแข่งตลอดเลยอะมึงก็ได้เป็นตัวหลักแล้ว
อะไรนะ
คือมึงต้องซ้อมก่อนลงแข่งอะต่อแบบตลอดอะมึงก็ได้เล่นแล้ว
แล้วก็ไม่บอก
แล้วมึงก็ไม่ถามอะ
กูเล่นมาอย่างเยอะเลย พรุ่งนี้กูเลิก
เจอเท่าไหร่
บ่ายสาม
เออ หืม
ไอวานยืนนำมา
ใช่อะ
โอ้ยอร่อยว่ะ อืม แบบ หมดละมื้อสุดท้าย
อืม
เนี่ยกินแค่เนี้ย มันไม่ได้กินอะไรเลย
อะไรนะเมื่อวานมึงไม่ได้กินอะไร
เมื่อวานกู ไม่ทั้งวันอ่ะไม่ค่อยได้กินอะไรกิน
อ๋อ
นิดๆหน่อยๆกูไม่ได้กินน้ำหวาน แต่กิน วันนี้กินเยลลี่ไปถุงนึง ถุงเล็กๆเอง
อ่าฮะ
เออ แล้วก็ที่เหลือก็กินแต่น้ำกินแต่น้ำแค่นั้นแหละ แล้วกูก็มาค่อยกินข้าวตอน บ่ายๆก็คือตอนเลิกเรียน
Birds for the sky I want around you Teenagers all time.
เฮ้ย ยิ้ม
ว่า
ทีมกู
ปิดไลน์ละ
ที่กูมีดูดิเกอร์
เฉียปวดหัว ใช่อ่ะ
เออ